พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่สาระวีระพุทธชงเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดและคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนา
ขวานี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า
ตาร์ทในพิกัดน้ำหนัก102ครับ เตะแดงนี่ซ้ายธรรมชาติครับมาตอนนี้หนุ่ยสี่มุมเมืองต้องบอกว่ากำลังฮอตเลยครับ คิวทองสะเดาทองมาลัยทองนี่ขึ้น footwork ครับซ้ายมาเจาะล่างด้วย
แต่ว่าดูครับ ไม่หวงอาวุธเลยครับ เปิดหัวนี่ครับขวาไปก่อนขวาไปก่อนซ้าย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 หลุด
นะครับ ถ้าใครเริ่มจะเจ็บนี่เชื่อว่า
เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี้รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทที่นายวีระพุทธชงครับให้การสนับสนุนตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นสุดท้ายและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวิน
นะครับแล้วก็ชิงจังหวะออกซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาละครับยกนี้
วันเดียวแน่ๆครับแต่ว่าสถานการณ์ที่สูสีนะครับมาออกได้ทุกหน้าออกได้ทุกมุมสุดที่รักติดเข้าไปนี่ครับมาเวลาจับ
หมายนี่อยู่ที่วงในนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในแต่ถ้า
คนแล้วครับคู่เปิดหัวคู่แรกที่รอคอยนอกเราเห็น
ได้ครับมาเดี๋ยวถ้าตีได้นี่อีกแล้วครับตอนนี้มาสุดที่รักดึงหลบโอ้โหเดี๋ยวดู
เอาละครับชกกันใกล้ๆโอ้ดูครับซ้ายพยายามจะ
ได้นะครับ เดินบุกตะลุยครับสุดที่รักเอาโดซ้ายไปครับเอกพิทักษ์ดับเครื่องดับ
มาดูครับมาเดินเร็วเดินแรงด้วยครับเอกพิทักษ์โอ้โหแต่ว่ามาตอนนี้สุดที่รักเริ่มตั้งหลักได้ครับโอ้โหดูเบรกแกะแยกก่อนครับ
โอ้มีลูกขวางนี่ทำได้น่ากลัวเหมือนกันนะครับเอกพิทักษ์โดยเฉพาะแค่โอ้ฮุกซ้ายทำท่าแกว่งไปเหมือนกันเลยครับสุดที่รักเอาละครับยืนบวกกันแล้วทั้งหมัดทั้งศอก
แยกออกมาก่อนนี่ครับเดินเร็วแล้วเดินเร็วโอ้ยดูครับ
ดูจังหวะเอาช้าช้าไม่ได้ช้าโดนหลอกเตะแน่ครับ บวกหมัด
สุดท้ายมียาฉีดมา 250,000 บาทนะครับให้กับเอกพิทักษ์ทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายจริงๆนะครับต้องพยายามเร่งต้องพยายามบวกนะครับมีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดแล้ว
ครับแรงกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยพอต่อยหมัดฟันศอกนี่น่ากลัวเอาละครับหัก 250,000 ได้ไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับแม่ถ้าทำได้โอ้โหดูครับอ้าวนี่ครับคำปั้นโอ้ครับสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับเอาชนะคะแนนเอก